ผมจะมาเล่าเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กาลครั้งหนึ่งหนึ่งมีแม่และก็แจ็ค แม่สั่งให้แจ็คไปขายวัว พาวัวไปกินหญ้า แล้วก็พอดีมีผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากซื้อวัว แต่ผู้ชายคนนั้นให้แจ็คเป็นต้นถั่ว เขาก็ไปเลี้ยงวัว ผู้ชายคนนั้นก็ไปเลี้ยงวัว แล้วก็แจ็คก็ไปกลับมาบ้านก็แม่ถามแจ็คว่าวัวไปไหนบอกว่าวัวไปอยู่อยู่ทุ่งนา แจ็คก็ไปขุดดิน และรดน้ำต้นถั่ว กลางคืนแจ็คก็นอน วันต่อมา ต้นถั่วก็สูงบนท้องฟ้า แจ็คก็ตื่นแต่เช้า แจ็คก็บอกว่าแม่ผมไปก่อนนะ ผมจะไปเอาวัว แจ็คก็หลอกแม่ และก็แจ็คก็ขึ้นไปต้นถั่ว ขึ้นไปบนท้องฟ้า ไปเจอปราสาทยักษ์ โอ้ น่ากลัว แจ็คก็หลบ มีเสียง เสียงอะไรไม่รู้ เดินตึ้ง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  แจ็คก็ แจ็คก็หลบเข้าไปในปราสาท แล้วก็ยักษ์ก็มาก็แจ็คก็ไขกุญแจเปิดประตูออก แจ็ค แจ็คก็หลบหลังประตู แล้วก็ได้ยินแจ็ค แจ็คขโมยถุง ขโมยไก่ถุงเงิน ยักษ์ตื่นขึ้นมา เอ๊ะ ของวิเศษของยักษ์ไปไหน แจ็คก็บอก รีบ รีบลงมาจากฟ้าทันที แล้วก็แจ็คก็บอกแม่ว่าแม่ผมขอขวานเร็ว ยักษ์ลงมียักษ์ลงมาจากท้องฟ้า แจ็คก็ แจ็คก็ฆ่าตัดต้นถั่ว ยักษ์ก็ลงมา แล้วก็แจ็คก็เอาวัวกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ยักษ์ก็
พิธาพิธาคะนี่คุณหมอเจค่ะเป็นแขกของคุณแม่ที่เคสที่เล่าให้ฟังไงคะ
การเรื่องนี้ก็ให้รู้ว่าการที่พวกเราจะมีความเมตตา ก็คืออย่าไปฆ่าสัตว์ ก็คือนี่แหละก็คืออย่าไปฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ในศีลห้าต่อไป ขอจบเพียงเท่านี้ก็จะด้วยเพลงที่ว่าก่อนจากกันขอสัญญา จนกว่าพระจับตึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ บอกเมื่ออำนาจสัญญาในหัวใจ